กินเรื่องเบาพื้น ป้าน 2,500 คนสมัยอยากขายของแต่เนาะบ้านนี่ คันเอาของมาขายมูเจ้าสิหนีนะประเด็นน่ะ บ่ซื้อกับบ่ว่าหรอกแต่ว่าเบิ่งไล่กันแน่ บ่มีที่ว่างให้ผู้ใดแล้วจ้านอกจากแอนอรดีคนเดียวโอ้ยมันก็ปานนั่นล่ะเนาะ แต่งการแต่งงานกันหรอ จดทะเบียนสมหลอกสมรสมีลูกมีเต้าเฮ็ดอิหยังร่วมกันมาปานนี่ คันผมเฮ็ดแนวบ่ดีเขาก็เหยียบคอผมทนตัว ล่มละลายได้เลยดิ <laughs> คันเขาสิเฮ็ดอิหยังกับผมคือบ่ซื่อในลักษณะนี่ผมก็เหยียบคอเขาได้คือกัน เพราะมันครอบคลุมกันถึงพฤตินัยถึงนิตินัยแล้วแหมมุเจ้าจะไปคิดยากอีหยัง ยามผิดกันเนี่ยผิดแต่ความน้อยใจบางอย่างซื่อๆเด้ ยามรู้สึกว่าแบบบ่สนใจหรือ อีหยังซื่อๆเด้เรื่องจังซี่เรื่องหวงเรื่องหวงน่ะ เอาทุกคนลองใส่ชีวิตเบิ่งแม่คันออกนอกทางเบิ่งแล้ว คันข่อยฮู้ข่อยเอาผิดได้นี่แม่นบ่ซั่นมัน คันผมเป็น LD ก็เอาผิดผมได้ แม่นบ่หั่นมุเจ้าจะไปคิดยากอีหยัง แต่งงานอีหยังทุกอย่างน่ะ อีหยังก็เป็นซื่อนำกัน คันผมเฮ็ดผิด ความลับมันบ่มีในโลกดอกแนวหมู่เนี่ย เส้นมันแห้งอยู่แล้วทุกคนน่ะ ป๊าดน้องโบออกแต่ <laughs> พี่อาลีบอก น้องโบออกแล้วเหรอคะไม่เห็นอุ้ยออกแล้วโดนหรอ จะซื้อโปรอะไรลูก โปรอย่างน้อมึง รอขายของกันเด้อมึงเจ้าอย่าเฝ้าไปใส่ ผู้ใดไปขอให้ฝันเห็นผีเหมือนแรง พระธาตุบางพวนสวัสดีครับเจ้าภาพโอ้ยผมอยากไปอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่จองไว้มันเลยติดคิวก่อนครับ พี่น้องข่อยสิบ่ทันหมู่เจ้าอย่าเฝ้าออกเด้อ อย่าเฝ้าออกอย่าเฝ้าออกให้รอขายของก่อนซื้อบ่ซื้อบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากัน ดีใจบอดอยู่ในศีลธรรมโอ้ยคันบ่มีคุณธรรม มันเฮ็ดหยังบ่ได้ปานนี้ดอก อีหลี อย่าไปหาเฮ็ดหยังที่มัน ผิด บาปบุญบ่รู้ดอกแต่ว่าชีวิต ลุงเวียดมาเอากับเขาเนี่ย ล่อขายของให้คนคนนี้คนขึ้นมาเบิ่งหลายแท้ คนกำลังเบิ่งหลายแม่งคนเลยอยากล่อขายของให้เขาเจ้า พี่น้องอย่าเฝ้าไปเด้อให้ล่อขายของก่อน เสี่ยวแชมพูแชมอย่างมาขาย ป้าเจ้าคือซื้อมาหลาย แม่นเมิดตีนั่น
บ่ล่ะ
เอาคือหลายแท้
มันเบิดแล้วอันเก่าน่ะ
เอาตี ผู้ใดหนีบ่ซื้อกับบ่เป็นหยังอยู่เป็นหมู่กันจังซี่ล่ะมาเบิ่งหลายๆมันถามเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้หยอกกันไปจังซี่แหม หยอกกันเว้าเป็นทั่วไปทีบโลดแต่ว่าย่าน อย่าดึงดราม่ากับพ่อเว้าเปลี่ยนบรรยากาศเว้านัวหัวม่วนกัน เห็นคนหลายผมก็อดขายของบ่ได้ผมขอโทษเด้อที่อดบ่ได้ ล่อเหยื่อมาได้แล้ววานนี้ ล่อเหยื่อมาแล้วบัดนี้ก็สิเอากับดักมาตัวนั้นมาตก นี่ ออยเหยื่อมาแล้วบานนี้ ก็สิมาหว่านแหตัวบานนี้ ออยเหยื่อมาแล้วก็สิมาหว่านแหกดลิงก์ที่ปักหมุดเด้อกำลังปักหมุด ผู้ใดออกไปขอให้โดนผีหลอกขอให้ฝันเห็นผี เอามันคือปักหมุดบ่ได้ พี่น้องมันคือปักหมุดบ่ได้ อย่าไปอย่าไปอย่าออกกันยังวะ มันปักหมุดได้บ่นี่ครับ ปักหมุดได้แล้วปักหมุดได้แล้วครับกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ3ขวด900 3ขวด900ซื้อค้ากันได้ครับครีมอาบน้ำแชมพู3ขวด900 3ขวด900ยาสีฟัน วันนี้มีสูตรเดียวนะครับสูตรสมุนไพร1กล่อง200 2กล่อง350ส่งฟรีทรีทเมนต์ ขายเป็นคู่ดีกว่า เอานั่นเห็นบอออกไปตั้งว่า 2,200 คน ทรีทเมนต์กับแชมพูนะครับคู่นี้550 บาททรีทเมนต์กับแชมพูคู่นี้550 บาทกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ ถ้าแอดมินถาม บอกราคานี้ไปเลยนะฮะคู่นี้แชมพูออร์แกนิก1แล้วก็ทรีทเมนต์1 550 บาท550 บาทครับ อีก ฟรีค่าส่ง บ่ใจวะยานขาดทุน900 บาทเฉพาะวันนี้นะถึงเที่ยงคืน ปุริสายแชมพูปุริสาย shower gel moisturizing ยาสีฟันแขวโยกบ่ครับ ลองซื้อไปใส่เบิ้งครับ ยาสีฟันนี้ก็เป็นออร์แกนิกเช่นเดียวกันครับนี่เป็นสูตรสมุนไพรนะของ ปุริสายพรีเมียมแคร์เฮอร์เบิลนะตัวนี้กล่องละ200 บาท ครับ2กล่อง350 บาทฟรีค่าจัดส่ง มี ที่จริงมี2สูตรครับแต่สูตรฟูลออนไลน์มันหมด เหลือสมุนไพร ขจัดคราบชากาแฟฟันเหลืองเกิดจากการดูดบุหรี่อะไรประมาณนี้ครับ เคราตินจะผลิตเมื่อไหร่จะกำลังผลิตอยู่คือผมเปลี่ยนแบรนด์แล้วมันต้องไปขอจดแจ้งจดทะเบียนการค้าใหม่ นะครับไปขอเลขที่จดแจ้งใหม่ ครับเป็นอาหารก็คือ คันเป็นอาหารและยาก็จะต้องไปขออย.นะครับ พี่บอยทำระบบใน TikTok ขายเองพี่ๆคนดูเยอะมาก นี่แหละครับผมว่าจะทำอยู่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ไปฝากคนอื่นก็จะขายเองแล้วก็ปักตะกร้า แต่เดี๋ยวให้พี่โอช่วย ให้พี่โอช่วยทำให้ครับพี่โบ ยาสีฟันใช้ดีจริงๆขอบคุณครับ พอแล้วเด้อบันนี้จะลงไลฟ์แล้วนะครับขอบคุณทุกคนทักไปในเพจยังไม่มีคนตอบรับเลยเดี๋ยวสักครู่นะครับแอดมินน่าจะไล่ตอบอยู่ว่าเวลาไลฟ์แบบนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาพร้อมกัน หลายคน ก็รอเลยนะฮะวันนี้ราคาแบบถูกสุดแล้วไปลองใช้ได้เลยนะครับโอนวันนี้แพ็คของพรุ่งนี้เช้าส่งเลยนะครับผมรอรับไม่เกิน2 วันได้ของแน่นอนครับเราก็จะมียาสีฟันนะครับสูตรสมุนไพรมีครีมอาบน้ำนะครับออร์แกนิกนะแชมพูแก้ผมร่วงสูตรออร์แกนิกนะครับตัวนี้นะจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้ ครับผม แล้วก็จะมีทรีทเมนต์สูตรเคราตินตัวนี้แก้ปัญหา ผมเสียที่เกิดจากการดัดผมยืดผม นะครับ สั่งให้น้องเอิร์ธให้น้องเอิร์ธมาซื้อเลยครับ ซื้อกับพี่ออยอยู่ที่หน้าเวทีก็ได้ นะตัวนี้จะ แก้ปัญหาแบบใครที่ทำสีดัดผมยืดผม ทำสีทำเคมีอยู่ตลอดนะครับ ต้องใช้ตัวนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมขอ อนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวแต่งหน้าแล้วก็จะเตรียมตัวขึ้นแสดงแล้วครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ อยู่ไม่ไกลจาก อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ